ข่าวด่วนครับทุกคน ครูหมอนอิงโพสต์ซึ้งถึงครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และบอสโจซอนุชนะครับสำหรับทางด้านครูหมอนอิงครับทุกคนต้องบอกว่าโพสต์รูปมาลัยพวงโตพวงนี้เลยนะครับ พร้อมโพสต์นะครับถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และก็พ่อเอกแม่หน่อยเอาไว้แบบนี้นะครับ คิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมา ขอขอบพระคุณแม่หน่อยพ่อเอกน้องอุ๋งอิงมากๆนะคะ ที่รักและดูแลพี่หมอนอิงมาดีอย่างเสมอ โชคดีหลายจ้าที่ได้มาอยู่นำน้องได้อาศัยใบบุญแม่หน่อยพ่อเอก เพิ่นนะครับมีแต่ความรักให้กับทุกๆคน สอนให้คิดดีทำดี และอย่าลืมบุญคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับกับสังคมนะครับ ขอบคุณมาลัยนะครับ วันปิดวงจากน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ ของอีหลาน้อยเพลงเฮงเฮงปังปังตลอดไปนะจ๊ะนะครับ ขอให้อีหลาน้อยเฮงเฮงปังปังตลอดไปนะจ๊ะ ขอบพระคุณนะครับพี่กาโม่นะคะที่เอ็นดูพี่หมอนอิง ไม่เคยนึกเลยว่าจะมีมาลัยหนักขนาดนี้ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิงนะครับและ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านเด้อจ้าที่ให้โอกาสพี่หมอนอิงในงานวันนี้ที่สำคัญนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณบอสโจซอนุชย่าสุภาพป่าอำนาจนะครับ แล้วก็ทีมงานทุกๆคนที่ให้พี่หมอนอิงมีวันนี้นะครับ ขอขอบพระคุณค่ะนะครับทุกคนอ่ะก็ถือว่าเป็นวันปิดฤดูกาลนะครับของทางด้านหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ และพี่หมอนอิงผู้ติดตามน้องอุ๋งอิงเนี่ยทุกคนต้องบอกว่าเจอเมื่อวานนี้น่ารักมาก แล้วก็พี่หมอนอิงนะครับต้องบอกว่าเป็นคนที่ ดูแลอุ๋งอิงดีมากครับทุกคนไม่ไม่ให้คลาดสายตาอย่างนี้ดีกว่าต้องบอกแบบนี้นะครับ แล้วก็คอยปกป้องน้องอยู่เสมอครับ แล้วก็สมแล้วนะครับที่ทางด้านพี่หมอนอิงเนี่ยมีวันนี้ แล้วก็พี่หมอนอิงพูดเอาไว้ได้ดีมากๆเลยนะครับ ขอบคุณพ่อเอกแม่หน่อยที่ให้พี่หมอนอิงเนี่ยได้มาพึ่งใบบุญด้วยนั่นเองครับทุกคนก็บอกว่าน่ารักมากๆนะครับสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนกับพี่หมอนอิงเนาะต้องบอกเราเห็นตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันเลยอะครับทุกคนแล้วก็จะเห็นแต่ความน่ารักนะครับของทั้งคู่นะครับเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันนะครับ ครูหมอนอิงก็ถือว่าเป็นคุณครูแล้วก็เหมือนมาสอนนักเรียนนะครับทุกคนเวลาอุ๋งอิงเนี่ยอาจจะแบบว่าทำอะไรยังไม่เก่งหรือแม้อย่างเช่นการตอบสื่อแบบนี้ครับทุกคนเชื่อว่าครูหมอนอิงเนี่ยหลังไมค์ก็ต้องมีการติวน้องบ้างแหละนะทุกคนซึ่งเขาก็เป็นคุณครูมาก่อนใช่ไหมครับเพราะว่าโหผู้ติดตามคนนี้มิมมองว่าเป็นเป็น เป็นคนที่เหมาะสมมากๆแล้วที่จะอยู่กับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจก็ขอให้ครูหมอนอิงเนี่ยเฮงๆปังๆนะครับปิดฤดูกาลก็น่าจะไปพักผ่อนที่บ้านนะสำหรับทางด้านครูหมอนอิงเนาะไปพักผ่อนไปหาคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับอ่าแล้วก็พอเปิดเริ่มเปิดฤดูกาลหรือว่ามีการถ่ายภาพยนตร์เนี่ยมิมคิดว่าพี่หมอนอิงก็น่าจะกลับมานะครับเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงพักผ่อน สูดอากาศบริสุทธิ์กับครอบครัวนะครับให้เต็มที่ก่อนนะไม่ว่าจะเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองหรือแม้กระทั่งคุณครูหมอนอิงเองนะครับพี่แองจี้เองนะครับก็ขอให้มีความสุขกับครอบครัวเนาะแล้วก็กลับมาสู้งานใหม่ในฤดูกาลหน้านะครับแล้วก็วันนี้ดีใจกับทางด้านคุณครูหมอนอิงด้วยเนาะที่ได้รับมาลัยน้ำใจนะครับจาก เอฟ ซี แฟนคลับคือเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีกำลังใจนะครับจากทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับเนาะอ่ะน่ารักมากๆครับและเมื่อคืนนี้ครับทุกคนต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยสวยงามมากนะครับก็แต่งหน้าทำผมนะครับกับทางด้านพี่ซีเกมนะครับทุกคน นะครับพี่ซีเกมมาแต่งหน้าทำผมให้พี่โดมกับพี่ซีเกมนะครับซึ่งสวยงามมากๆนะครับทุกคนสวยงามมากๆนะครับแล้วก็คือลุคของอุ๋งอิ๋งเนี่ยต้องบอกว่าคือพี่แองจี้กับพี่โดมพี่ซีเกมเนี่ยถ้าเขามาร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยโอ้โหออกมาดีมากๆนะครับทุกคนเนี่ยเมื่อคืนนี้ลุคแบบเหมือนเหมือนทองกวาวเหมือนอะไรเงี้ยมนรักลูกทุ่งอะไรเงี้ยอิมชอบมากๆกับทรงผมนั้นนะครับมันดูแบบย้อนยุคไปแบบเป็นลุคลุคราชินีลุคควีนลุคเขาเรียกว่าอะไรลุคแบบราชินีหมอลำเอออะไรเงี้ยก็คือสวยงามมากๆครับและเมื่อคืนนี้นะครับก็ดีใจกับน้องด้วยเนาะกับมาลัยน้ำใจหลายล้านบาทสุดยอดมากครับทุกคนเนาะสุดยอดจริงๆสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับทางด้านครูหมอนอิงครับทุกคนต้องบอกว่าตอนนี้นะครับทางแฟนเพจเนี่ยที่ตอนนี้ครูหมอนอิงดูแลให้กับน้องอยู่นะครับแฟนเพจอุ๋งอิ๋งเพจจริงเพจเดียวตอนนี้ทะลุแสนแล้วนะ กำลังจะทะลุแสนแล้วนะครับทุกคนอ่าเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอุ้มอิ่มนะก็ฝากทุกคนเนาะเข้าไปกดติดตามด้วยให้ทะลุหนึ่งแสนนะครับทุกคน นะครับเนาะ อ่ะเป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับทางด้านคุณครูหมอนอิงด้วยกันแล้วกันนะครับนะ อ่าฤดูกาลนี้เนาะก็ถือว่า ตั้งแต่เขามาอยู่กับอุ๋งอิงเนี่ย หนึ่งปีเนี่ยคือไม่มีด่างพร้อยเลยสำหรับคุณครูหมอนอิงเนาะดูแลน้องปกป้องอุ๋งอิงตลอดเวลานะครับด้วยทั้งกายทั้งใจนะครับครูหมอนอิงเนี่ยก็จะดูแลอุ๋งอิงหมดเลยถ้าเอาแบบแมนๆเลยนะทุกคนต้องบอกว่าครูหมอนอิงเนี่ยเป็นเหมือนบอดี้การ์ดน้องด้วยเลยอ่ะคือหลายหน้าที่ผู้ติดตามผู้ดูแลบอดี้การ์ดอย่างที่ทุกคนเห็นว่าเวลาที่น้องน้องอิงเนี่ยเขาโดนอะไรก็แล้วแต่เนาะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าเวทีนะครับไม่ว่าจะเป็นเจอบางคนเนี่ยมาจะมาโอบกอดอะไรครูหมอนอิงก็จะ เอามือปัดออกตลอดนะครับทุกคนก็ นะยินดีด้วยนะครับกับทางด้านคุณครูหมอนอิงนะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆแบบนี้ตลอดไปนะครับแล้วก็ในส่วนของวันนี้นะครับมิมข่าวกระแสก็อาจจะอัพข่าวน้อยหน่อยนะครับแต่ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับ อ่าเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มเนาะในทุกๆข่าวนะครับฝากเข้ามาดูเข้ามา support นะครับเข้ามาเชียร์อุ๋งอิงด้วยกันนะครับทุกคนเนาะแล้วก็วันที่ปิดฤดูกาลที่ผ่านมาก็คือดีใจมากๆพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็คือเข้ามาให้กำลังใจอุ้มอิ่มเยอะมากๆต้องบอกว่า เยอะมากจริงๆนะครับเนาะขอบคุณมากๆจริงๆนะนะครับที่เข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจอุ้มอิ่มคือ อาจจะแบบว่า อาจจะแบบวันนั้นอุ้มอิ้มถ่ายรายการด้วยก็บางทีอาจจะไม่ได้ถ่ายรูปกับทุกคนครบนะครับก็ต้องขออภัยด้วยคือมีถ่ายรายการของคนลูกทุ่งด้วยเนาะสำหรับวันนั้นนะครับม่วนซื่นคลื่นหนึ่งร้อยสามนะครับนะอ่ะก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ ทุกคนเมื่อคืนนี้อุ๋งอิงอ่ะน้องคือขอฝนไม่ให้ฝนตกอ่ะ คือฝนอุ้มอิ้มอยู่ในเหตุการณ์นะ อุ้มอิ้มอยู่ในเหตุการณ์ คือฝนมาแบบ คือพายุมาปุ๊บแล้วก็ผ่านไปอ่ะ อัศจรรย์มหัศจรรย์มากนะครับแล้วก็แบบเหมือนทำท่าว่าจะตกแรงด้วย คือมาทำท่าว่าจะตกแรงแต่พัดผ่านไปแล้วท้องฟ้าก็ สว่างปกติอย่างเงี้ย นะครับทุกคนแปลว่าเทวดาฟ้าดินเขาเห็นจริงๆนะ นะครับทุกคน นะครับนะ อ่ะก็สำหรับวันนี้นะครับสำหรับอุ้มอิ่มนะครับช่วงนี้มาถึงกรุงเทพแล้วตั้งแต่เมื่อคืนฝนก็เริ่มจะมาแล้วเห็นไหมครับ เมื่อวานฟ้าสว่างเปิดโล่งทุกสิ่งทุกอย่างอุ้มอิ่มข่าวกระแสขับรถไปหาน้อง ไม่มีคนแย่งชาร์จไฟอุ้มอิ่มขับรถไฟฟ้าเนาะก็แปลกเหมือนกัน ก็มหัศจรรย์เหมือนกันนะครับเมื่อวานนี้ก็ ก็น่าจะมีแต่อะไรดีๆนะครับที่เข้ามานะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากพ่อๆแม่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ